ชาร์จแบตมันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้ใครก็ทำได้ครับด้วยเครื่องตัวนี้นะ ชาร์จได้ถึง พัน แอมป์นะ สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์เสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยปั๊บ ที่ตัวเครื่องมีโหมดแบบ manual แล้วก็แบบ auto ไฟแบบ สิบสอง โวลต์กับแบบ ยี่สิบสี่ โวลต์แนะนำให้ตั้งเป็นแบบ automatic ไปเลย ง่ายสะดวกและเร็ว หน้าจอแสดงผลแบบเรียลไทม์ขั้วลบสีดำคีบเข้าไปที่ขั้วแบตเตอรี่แบบนี้เลย ขั้วบวกสีแดงคีบเข้าไปได้เลยปั๊บ เห็นไหม ถ้าเราตั้งแบบ automatic แบบนี้เนี่ยคีบถูกขั้วพัดลมด้านหลังก็จะทำงาน ไฟสถานะก็จะบอกว่าขณะนี้เรากำลังชาร์จแบตตัวเนี้ยเป็นแบตแบบ สิบสอง โวลต์หรือแบตแบบ ยี่สิบสี่ โวลต์สถานะบอกแบบเรียลไทม์ใช้แรงดันในการชาร์จอยู่ที่กี่โวลต์อย่างเช่นตัวนี้ สิบสี่จุดสี่ โวลต์ใช้กระแสชาร์จ หนึ่งจุดสาม มิลลิแอมป์นะประเภทการชาร์จ ชาร์จโหมดเห็นไหมมีทั้งโหมด ซี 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 วี เอฟ ซี แล้วก็ ที ยู นะชาร์จแบบกระแสคงที่แบบแรงดันคงที่นะแบบถนอมแบตนะตัวนี้สามารถทำได้